เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วว่าซั่น โอ้ ลงไปคราวเดียว นี่
นี่ครับ
โอ้ มันหมานครับ ตัวแรก
ปลายังเกินเนี่ย ก็เฉียบยากหรอ
โอ้
ตัวแรกแหกมันครับ
แหกมัน แหกมัน ปลายังนี่คือเป็นสี
โอ้ เนี่ย สูตรเจ้าดีดี
ปลาพี่น้องลงไปว่าท่านพ่อ บ่พอนาทีครับนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาตกปลากดครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่แหละ อยู่แม่น้ำชีครับ แถวๆ บ้าน เห็นว่าช่วงนี้ปลากดมันกินดีครับ ก็เลยมาลองเบิ่ง นี่แหละครับ กับพูนข้างหลังผมนี่ เซียนเพียว เซียนเพียวแห่งนครวังครับ ปฏิบัติการวันนี้ก็สิพายเรือแล้วครับ ไปนำซีแล้วก็สิจอดเฮือไว้แล้วก็ลงเบ็ดครับ จังไดจังรอติดตามครับ ว่าสิได้โตบ่ สิหมานบ่ <laughs> หรือว่าสิแห้ว <laughs> ไปเนี่ยครับ โอเค ไปครับพี่น้อง รอชมผลงานกันครับผม ไปครับพี่น้อง ลุย นี่นะครับ หมายมื้อนี้ ตกปลากด ปลากดน้ำจืด ปลากดปลาป้อมติ ได้ว่าปลาป้อม <laughs> มาแต่มีโตก็ได้หมดแล้วครับ มาแต่มันกินเหยื่อเฮา น้อง น้ำไหลแฮงเลยครับนี่ น้ำชีครับ ครับพี่น้อง พายหาหมายก่อน หาหมายได้หมายแล้วก็สิผูกเฮือไว้ครับ แล้วก็หย่อนเบ็ดลง มีอยู่ประมาณสองหลัง สามหลัง จักหลังนี่ สองหลังครับ สองหลัง ครับ รอชมครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ฮอดหมายแล้วครับ ฮอดหมายแล้ว เฮาก็สิมัดเฮือไว้ก่อน โอ้ ครับ เหยื่อสูตรครับ โอ้ กินนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง นั่งอยู่ห่างอยู่ 3 เมตรก็ได้กิน <laughs> มันกินเหยื่อนะ หอมขนาดครับ หอมจนวิน
เอามีหกพันเสียบไปเอามีเดียว ขนาดตัวกัน
เตรียมเหยื่อก่อน ใส่ไปก็ โอ้ย
เนี่ยมา
ติดมือสิล้างออกบ่เนาะ กิน
กินนี่ต้องมุดตรง
<laughs>
ครับ เอาเหยื่อแรกครับ เหยื่อแรกครับ ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบเหยื่อ ถือไว้แบบนี้แหละ เอา เบิ่ง
ทางใต้มี โจร
เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วว่าซั่น โอ้ย ลงไปคราวเดียว นี่
นี่ครับ
โอ้ย มันหมานครับ ตัวแรก
ปลายังเกินเนี่ย มันก็เทียบยากหรอวะ
โอ้
ตัวแรกแหกมันครับ
แหกมัน แหกมัน ปลายังนี่คือเป็นสี
โอ้ เนี่ยสูตรเจ้าดีดี
ปลาพี่น้องลงไปบ่ทันพอ บ่พอนาทีครับนี่ครับ ได้แล้วครับ
เดี๋ยวถือหม่องปลาด้วยนี่
เอา ได้เงี้ยแล้วมันนี่ เอาลองมึงไหมครับ ตัวที่สองมา ตามมาติดๆ
ใส่ถือฝูงปลาด้วยนี่
ทิ้งลงไปคราวหนึ่งครับ ว่ามันบ่พอนาทีนะครับ วัดปั๊บ ได้ปั๊บ เอาครับ
จะว่าใหญ่ท่าไปเรื่อยเลย
คันมันเซากินเนาะ มันเซากินเฮาก็สิย้ายท่าครับ
ปลายังก็เป็นขีบถือว่า
ปลาฉลามน้อย นิ่งแล้ว
มีตัวเดียววะ
บ่
ต้องมีหมู่ติ อันหมกของไข่อ่อน
ครับ รอชมกันครับ
แต้มสอง เดี๋ยวนะ แต้มสอง
รอแต้มสองต่อไป โอ้ บรรยากาศ
มิดแต่ว่า
มันเงียหล่อนแล้วบ่
บ่ทัน
อ๋อ
โอ้ย
รวยบ่ทันครับ โอ้ เอาไหม เอาไหม
เอาไหม
<laughs> ปลาตอดครับ โอ้ ปลา เสียงปลาบ่อนอยู่พุ้นครับ ฟังทางพุ้น
แต่ว่าใครอยู่มันบ่ของ
ฉากปุ๊บ
ตอดมันยังว่าใครอยู่ ยังบ่ตอด
โอ้ พุ่นน่ะ นกยังล่ะ
บ่อยู่ติ
เอา เป็นจั่งใด
โอ้ บ่อยู่ว่ะ
อยู่อีกแล้ว เอาไหม
ยังวะ
ยาวๆ ไปครับมื้อนี้ <laughs> เบ็ดบ่ดีบ่
ดี ดี ดี
เบ็ดใหม่อยู่ครับ จังหวะมันแหละ
เอามา เอามา
ไง เอา วัดอีกแล้ว นี่ว่าโต
โอ้ มันติดอยู่เลย
โอ้ย ได้อยู่ เอาครับ
โอ้ ปลายังไงนี่ เพื่อนปลายังไงนี่ ปลาสวายดิ
ปลายังน้อย
ปลายังน้อย
ปลายังก็ดีหมดแหละ ว่าได้ เอาครับ ตัวที่สอง
สองครับ ตัวที่สอง โอ้ มันเงียหน่อยอยู่ป่ะ หรือมันนั่นป่ะ
ครับ โอ้ย ยังได้ตัวอยู่ ครับ ลุ้นกันไปยาวๆ ครับมื้อนี้ เอา ต่ออีกแล้ว ต่อแล้ววะ อยู่บ่อยู่
ไปกันสักหน่อย น่าจะอยู่
อ๋อ น่าจะอยู่ครับ
น่าจะอยู่อยู่เลย แน่นอน
ตึงมือวะ
นี่ได้ไหม ไป
นี่อยู่ โอ้ย ฝูงเดียวกัน
ฝูงเดียวกันเนาะ
<laughs> แม่นเลยวันนี้ ฝูงเดียวกันเด้นี่
ปลาย้อนเด้นี่ ปลาย้อนหน่อยเด้นี่
ปลาย้อน อ๋อครับ
อ๋อ
เอ้ย ได้อยู่ แสดงว่าพอฝูงเลยนี่
ถือว่าเจอฝูงอยู่ เอ๊ะ ปวดชิบหายเลยว่ะ ปลา
โอเค
โอ้ ต้องเอาเงียบ
คือว่า
น้อยถือว่า
ตัวน้อยบ่มีแฮงบ่ นั่น โอ้ ตัวงามอยู่
โอ้ สวย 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 สวย
โอ้ย ใส่สวย
ปลาย้อนหน่อยเด้นี่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ปลาหยังเขาเอิ้น ปลาสังกะวาดติ
จากละเด้อบัดนี้
อยากเลี้ยว
เนี่ยว่าล่องลงไปไกลๆ นี่
ฮะ
ปลาเขาเซปะ
ปลาสังกะวาด
เอาครับพี่น้อง ย้ายหม่องมาครับ เถิบมาอีกจักหน่อย เมื่อกี้ปลากินบ่ค่อยหลายปานใด เขาก็ขยับไปหาไปเรื่อยๆ ครับ ไว้สิมีปลา รอชมผลงานครับพี่น้อง
น้ำไหลแห้งเกินไปเนาะ
น้ำไหลแห้งครับ โอ้โห สังเกตน้ำรถครับ ไหลดีขนาด มาครับ ย้ายหม่องมาใหม่ ข้ามฝั่งมาทางพี้ครับบัดนี้ ลองเบิ่ง หาปลามันอยู่ฝั่งทางพี้ครับ โยนไปพี้แล้วครับ ครับ อ้าว บัดนี้ รอชม
ไปหาวัดได้เลย เดี๋ยวต่อเข้ามา ทำเปลี่ยนเบ็ด
ของงามใหม่ซะ
ไม้นี่มันวนดีๆ นะ ปลาที่อยู่นี่นะ ตามสังเกต
เอาครับ ย้ายมาอีกหม่องครับ ย้ายมาเรื่อยๆ ครับ <laughs> ย้ายมาหาฮ่ม หวังว่าตรงนี้สิมีปลา เอาครับ ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ
หนึ่งตัว
เอา หมานบ่ ย้ายหม่องมาสิหมานบ่ โอ้ เอา นี่แหละกดของแท้ครับวันนี้
กดของแท้วันนี้
อ้าว ส่งคืออยู่ครับวันนี้พี่น้อง
โอ้ กับปลากดตัวนี้ ตัวนั้นคือออกดำปะ
<laughs> คนละพันธุ์กัน
ปลากดอิหยัง พันธุ์หยังวะ
เออ คนละพันธุ์บ่ อ้าว มันหมาน ลุ้นกันไปยาวๆ ครับ ได้หม่องดีแล้วบัดนี้
ฮ่มพร้อมเด้ จอดพอดีนี่
เอาไหม เหี่ยวครับ เอาไหม ตอดอยู่แต่ดึงบ่ติด ลุ้นกันไปยาวๆ ครับผม เป็นไง ลากมา โอ้ย ตอดอยู่เนาะเมื่อกี้นี่
ตอดอยู่นี่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ เดี๋ยวก็ได้จังหวะ
ต้องเลย เมียอ้อยถึง เอ้ย ติดอยู่วะ ติดยังหมู่นี่
ลากยังมา <laughs> เอา นี่
นี่
น่า ยังได้ตัวอยู่
ตัว เอา ยังไข่ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
มาแล้วครับ ได้หม่องหมานแล้ว เรียบร้อย ไป ลุ้นต่อครับ
ติดเลยอะ
ใส่ ได้อีกบ่ โอ้
เออ ปลายังเป็นสีดำสิวะ
<laughs>
โอ้ แช่ไปโดนสิวะ
เออ ลองทิ้งไว้ก่อนบัดนี้
เขินปลายังนั่น
ปลายังบัว โอ้ย ปลากดแล้วมันฮ้องอยู่
กดอยู่เดี๋ยวมันกด มันกดที่ขีบไก่พันธุ์
น้ำมันดำดิ
โอ้ แม่นผสมพันธุ์ปลายัง
แม่นบ่ อ๋อ
เอ๊ะ ปลาขาวก็กิน
ปลาขาวน้อยก็กินครับบัดนี้ โอ้
เอ้ย
<laughs> กินทุกปลาอีหลีครับ
เนี่ยปลายังกินทุกปลา
เอาหมดแหละ ว่าแต่กิน เอ๊ะ
โอ้ย คือลอยๆ มากเลย
ลอยๆ มาอีกแล้ว ลอยๆ มีปลา นั่น <laughs> อ้อ
ปลาอันเดียวอีกแล้วไหม
ปลาเดียวกัน
ปลาอันยังวะ คือ
มันฝูงมันอยู่นี่บ่
จังหวะ
ฝูงอาจสิอยู่นี่ก็ได้ เอาครับ โอ้ ได้ตัวอยู่ ลุ้นไปยาวๆ มื้อนี้
ติดแล้ววะเฮ้ย
แม่นบ่ อ้าว
ปลา นี่ตัว
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันเลยวะ
โอ้
อ๋อ มันหมาน มันหมาน
อ๋อ โอ้ เป็นหยัง ตัวใหม่ก็บ่เป็นหยัง ว่าได้กิน
<laughs> ต่อเนื่องเลยครับ มันหมาน มันหมาน
น่าจะ
น่าจะมีตัว
น่าจะมีตัว
โอ้
โอ้
ตัวเก่าอยู่ รุ่นเก่าอีกแล้ว สวยๆ ครับ
พันธุ์หยังเหรอ
ปลากดดำ
มันผสมพันธุ์หยังวะ
เออว่ะ
ปลาสวยงามเลยเดี๋ยวนี้ไหม
สีดำเสย เอาครับพี่น้อง สรุปผลงาน โอ้ 10 กว่าตัวอยู่ครับ <laughs> ถือว่าพอได้กินแลงอยู่ ครับผม ไป เรียบร้อยแล้วครับ
ปลาบ่กินมัน
ผมจะมาแก้มือใหม่ครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนครวังไว้เลยครับผม เดี๋ยวจะกลับมาแก้มือใหม่ มันหมานครับ มันหมาน จังใดก็พอได้กินอยู่ดอก นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม